สวัสดีค่ะ วงเวียนถือเป็นวิศวกรรมจราจรที่ช่วยให้การจราจรมีความคล่องตัวขึ้น และลดการเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ถนนทางหลวงหมายเลข 3180 ตำบลสะพลี อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร เป็นเส้นทางหลักไปสนามบินชุมพรและหาดทุ่งวัวแล่น สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ จึงมีรถสัญจรจำนวนมากและเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง โดยเฉพาะบริเวณสามแยกยายรวย ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดชุมพรร่วมกันแก้ไข ด้วยการจัดทำวงเวียนเพื่อชะลอความเร็วรถ ติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัย เพิ่มเติมไฟฟ้าแสงสว่าง กวดขันวินัยจราจร ทำให้อุบัติเหตุลดลง ถือเป็นต้นแบบถนนปลอดภัย ด้วยการนำวงเวียนเข้ามาแก้ไขจุดเสี่ยงบริเวณทางแยกค่ะ
คือการแก้ในจุดนี้เน้นหลักๆเลยก็คือด้วยการแก้ด้วยวิศวกรรมจราจรนะครับเราใช้วงเวียนเข้ามาเพื่อให้รถชะลอความเร็วนะครับขณะนี้ได้ทำเสร็จแล้วและมีผลเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับการที่เราเก็บข้อมูลปรากฏว่าจนถึงปัจจุบันยังไม่มีผู้เสียชีวิตเลยสิ่งที่สำคัญในการดูแลคือเราต้องการให้พี่น้องชนมีความปลอดภัยถ้าเราลดความเร็วลงหมวกเมามอไซค์เนี่ยเป็นปัจจัยหลักเราก็จะมีความปลอดภัยถึง 80% ละนี่คือสิ่งที่ทางจังหวัดดำเนินการนะครับ